ข้อที่3ติดปีชง ทิศอสูรแต่จำเป็นต้องทำผิดกฎ ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะสามารถใช้ฤกษ์ปลอดภัยได้ไหม คุยเรื่องกฎก่อน กฎปีชงทิศอสูรสำหรับผมคือห้ามทำอะไรเลยอยู่นิ่งๆดีที่สุดห้ามทำอะไรเลยคืออะไรซื้อ สร้างเช่าเปิดกิจการซ่อมแซมรีโนเวทตัวอาคารก็ดีหรือจะซื้อหรือเช่ารถยนต์ที่เป็นคันใหม่ของเราก็ดีรวมถึงงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่เลยพวกนี้ห้ามทำหมดเลย ทั้งปีชงและทิศอสูรทิศอสูรก็คือปีชงของตัวบ้านปีชงไม่มีชงมากชงน้อยนะ ให้จำไว้นะชงน้อยก็ตายได้ให้จำคำนี้ไว้นะชงน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ตายได้เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวเลยคืออย่าประมาทชงก็คือชง หลายคนบอกมันเลี่ยงไม่ได้แล้วจำเป็นต้องซื้อต้องสร้างต้องเช่าแบบนี้ขอใช้ฤกษ์ปลอดภัยได้หรือเปล่า หลายคนเริ่มไปเจอที่นู่นที่นี่เฮ้ยมันมีฤกษ์ปลอดภัยนะฤกษ์ฟ้าอภัยนะโน่นนี่นั่นผมบอกเลยว่าฤกษ์ปลอดภัยฤกษ์ฟ้าอภัยพวกนี้ไม่ได้ใช้สำหรับการทำผิดกฎปีชงหรือทิศอสูรจุดนี้คือฤกษ์ปลอดภัยหรือฤกษ์ฟ้าอภัยอะไรก็แล้วแต่ในส่วนของผมคือมันไม่มีครับ มันใช้ไม่ได้ ในส่วนผมคือมันก็ต้องดูว่าชงไม่ชงก่อนเป็นอันดับแรกชงไม่ชงสำหรับผมเมื่อไหร่ที่มันชงหรือติดทิศอสูรมันไม่มีฤกษ์เลยทั้งปีมันจะไม่มีฤกษ์ลักไก่เป็นฤกษ์ปลอดภัยฤกษ์ฟ้าอภัยจะหลับตาข้างนึงแล้วให้คุณทำผิดได้ไม่มีฮะ บนโลกนี้ไม่มีเหมือนอารมณ์หมอบอกห้ามคุณกินโค้กไปตลอดชีวิตเลยไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเบาหวานรักษาไม่หายละ งั้นอ้อนวอนหมอขอเลิกหรือขอวันตักวันนึงได้ไหมเพื่อกินโค้กในเมื่อร่างกายมันรับโค้กไม่ได้แล้วสมมตินะ ยังไงก็ไม่ควรกิน เว้นแต่คุณสถานการณ์บังคับคือเลี่ยงไม่ได้อาจจะติดอยู่ทะเลทรายแล้วเหลือโค้กอยู่กระป๋องเดียวอันเนี้ยยังไงจำเป็นก็ต้องกินละ ที่เหลือแล้วแต่แล้วว่าร่างกายจะเป็นยังไงแต่จำเป็นต้องกินสุดท้ายร่างกายมันก็ไม่ได้บอกว่ามันจะอรุ่มอร่วยให้เฮ้ยเหตุการณ์นี้โอเค ฉุกเฉินอ่ะงั้นร่างกายยอมแล้วกันให้กินได้โดยที่จะไม่ป่วยให้เป็นไปไม่ได้งั้นฮวงจุ้ยก็เหมือนกัน มันคือธรรมชาติเลี่ยงไม่ได้ทำยังไงทำใจ งั้นผมก็ยังคงย้ำคำเดิม ไม่ว่าคุณจำเป็นแค่ไหนเหมือนเคสที่ผมดูแลเพิ่งมาเจอกันแล้วก็เพิ่งมารู้จักปีชงที่อสูรพอไล่ประวัติย้อนหลังจริงเจจังหวะที่ปีชงแล้วทำผิดกฎชีวิตแย่จริงโน่นนี่นี่นั่นพอมาคุยปุ๊บเอ้ยแต่ปีนี้จองรถไปแล้วเป็นรถหรูเลยต้องรอรถมาเป็นปีกว่าจะมาก็ปีหน้า แล้วดันเข้าปีชงด้วยที่อสูรด้วยหรืออะไรจำไม่ได้แล้วผมก็บอกไปว่า บ้านอย่างหนักสุดที่เจอคืออะไรเจ๊ง แต่รถหนักสุดคือชีวิตเลยคืออุบัติเหตุ คุ้มไหมที่จะเสี่ยงเพราะฉะนั้นที่เหลือแล้วแต่ละคุณจะเป็นเลี่ยงได้ไหมเลี่ยงถ้าเลี่ยงไม่ได้ฮวงจุ้ยก็ไม่สนใจเหตุผล เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมก็จะย้ำก่อนสุดท้ายเลี่ยงไม่ได้จริงหรือเปล่า ถ้ายังบอกว่าเลี่ยงไม่ได้จริงๆเลยยังไงก็ต้องทำโดนเขาไล่ที่มาก็ต้องซื้อและต้องเปิดต้องเช่าหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมก็จะบอกต่อว่าเพราะฉะนั้นทำใจและยอมรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นให้ได้ที่เหลือแล้วใช้ฤกษ์ปลอดภัยได้ไหม up to you ถ้าคิดว่าใช้ฤกษ์ปลอดภัยหรือฤกษ์ฟ้าภัยซึ่งผมไม่มีนะ แล้วทำให้คุณสบายใจขึ้นใช้ไปเลยแต่ถ้าถามผมผมบอกไม่ได้ช่วยอะไรเพราะคุณทำผิดกฎอ่ะเหมือนคุณต้องกินโค้กอ่ะ ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรหรือเหตุสถานการณ์แบบไหน ก็ไม่ได้ ฉะนั้นที่เหลือทำยังไงในส่วนของผมคือถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็แก้ให้ได้มากที่สุดงั้นผลกระทบมันมีตัวฮวงจุ้ยกับตัวดวงถูกไหมอ่ะงั้นทำยังไงตัวดวงก่อนก็พกเหรียญเจ้าชัย แค่นั้นแหละฮะทำให้ได้มากที่สุดก็ตัวดวงก็พกเหรียญเจ้าชัยในเมื่อเราต้องทำผิดกฎเนี้ยก็หาอะไรมาคานหาอะไรมารักษาหาอะไรมาช่วยผ่อนเบา ในส่วนของตัวฮวงจุ้ยถ้าคุณทำผิดกฎในส่วนของการซื้อสร้างเช่าบ้านเปิดกิจการโน่นนี่นั่นต้องติดเหรียญโป๊ยข่วย2ชุดที่ประตูหน้าบ้านและประตูออกหลังบ้านประตูเข้าหน้าบ้าน1ชุดประตูออกหลังบ้าน1ชุดแต่ถ้าเป็นรถจำเป็นต้องซื้อรถเลย เนื่องด้วยรถคันเก่ามันเจ๊งละพังละแล้วเราต้องใช้รถคันใหม่ในการทำมาหากิน ก็ติดเหรียญโป๊ยข่วย1ชุดไว้ในรถเลยถ้าแบบนี้คือจำเป็นจริงเนี่ยต้องซื้อรถเพื่อทำมาหากินโน่นนี่นี่นั่นก็ต้องทำใจและยอมรับผลเสียที่มันอาจจะเกิดขึ้นที่เหลือแก้ให้ได้มากสุดแก้อะไรแก้ดวงกับแก้ตัวฮวงจุ้ยไม่ก็ตัวรถนะฮะประมาณนี้แม่นอย่าประมาท อาจารย์ครับประตูหลังบ้านด้านในหรือด้านนอกคะอันนี้คืออะไรของคุณนงนุชตัวทิศอสูรปีชงใช่ไหมติดด้านในหรือด้านนอกก็ได้ติดเหรียญด้วยขวยด้านในหรือด้านนอกก็ได้ของประตูถ้าแบบกลัวเรื่องแดดเรื่องฝนหรือกลัวโดนขโมยก็ติดด้านในบ้านก็ได้